สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับเซลจีจี้นะคะของ โตโยต้าชัวร์จังหวัดอุบลค่ะ วันนี้จี้มีรถดีๆ มานำเสนอนะคะ Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดหก อี ค่ะ ค่ะเรามาดูดีไซน์ภายนอกกันดีกว่านะคะ ว่าน่าสนใจตรงไหนอ่าสีนี้เป็นสีขาวสียอดนิยมเลยนะคะสำหรับสีรถ Corolla Altis หนึ่งจุดหก อี คันนี้ค่ะ ปี สองพันสิบสอง ด้วยนะคะค่ะด้านหน้านะคะก็จะมีโลโก้โตโยต้าอยู่แล้วเนาะสำหรับล้อนะคะก็จะโหลดมาให้พอสมควรอยู่แล้วค่ะ แล้วก็ชุดแต่งก็จะมีดิสเบรกนะคะให้พร้อมทั้งเป็นแม็ก เอาใจวัยรุ่นกันเลยดีกว่าค่ะ ไฟท้ายก็ยังสดใสนะคะ ดูใสๆอยู่นะคะ ภายในก็จะมีลูกค้าเก่านะคะ ได้ติดไฟสองเท้าไว้ให้นะคะ เพื่อความสวยงามภายในรถค่ะ เบาะจะเป็นเบาะหนังนะคะ เกียร์ออโต้สภาพใหม่ใหม่ๆเลยค่ะ Toyota Corolla Altis ปี สองพันสิบสอง เครื่องยนต์จะอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย ค่ะ หนึ่งจุดหก นะคะ
A few moments later.
ค่ะสำหรับโปรโมชั่นของ Toyota ชัวร์นะคะ ในเดือนนี้ เป็นโปรโมชั่นที่ดีมากๆเลยค่ะ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบสอง เดือนไปเลย หรือขับฟรี เก้าสิบ วันค่ะสำหรับลูกค้าเครดิตดีนะคะ ฟรีดาวน์เลยค่ะ สามารถออกรถคันนี้โดยไม่เสียเงินสักบาทเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่น่ารักทุกคนนะคะ ที่สนใจ Toyota Corolla Altis นะคะ คันนี้สามารถติดต่อจีจี้โดยตรงเลยนะคะ ได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้ค่ะ หรือว่าแอดไลน์ส่วนตัวมาก็ได้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกด Subscribe ช่อง YouTube ของเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ